ภูมิใจเสนอ คัมภีร์ของศาสนาอิสลาม ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน และการแต่งงาน ความตาย อาชีพ การทำมาหากิน รวมทั้งมีเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมไว้อย่างครบถ้วน
ทั้งชาวซุนนีและชาวชีอะห์ถือว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ และเห็นพ้องต้องกันเรื่องหลักคำสอนพื้นฐานของอิสลาม แต่เห็นต่างในด้านประวัติศาสตร์ การเมือง ความสำคัญของญาติ และองค์ศาสดา และการตีความพระคัมภีร์ หลังจากศาสดามุฮัมมัดเสียชีวิต ผู้นำมุสลิมได้แตกแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเชื่อว่าผู้ที่จะมาเป็นผู้นำสูงสุดหรือกาลิบต่อจากองค์ศาสดานั้น เป็นเพียงผู้นำทางการเมืองและสังคมเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และผู้นำนี้ไม่จำเป็นต้องสืบเชื้อสายจากองค์ศาสดา และไม่จำเป็นต้องถูกแต่งตั้งโดยองค์ศาสดา กลุ่มนี้จึงสนับสนุนให้อาบูบักร ศิษย์ใกล้ชิดของศาสดามุฮัมมัด เป็นกาลิบองค์แรก ผู้สนับสนุนแนวความคิดนี้ ต่อมาได้กลายเป็นผู้ที่นับถือนิกายซุนนี ในทางตรงกันข้าม อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าผู้นำที่จะสืบทอดจากศาสดามุฮัมมัดนั้น ไม่เป็นเพียงผู้นำทางการเมืองและสังคมเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอีกด้วย ผู้ที่จะเป็นกาลิบ ต้องเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกผ่านศาสดามุฮัมมัด ดังนั้นกาลิบจึงต้องเป็นผู้ที่มีสายเลือดองค์ศาสดา และเป็นผู้ที่องค์ศาสดาเลือกไว้ กลุ่มนี้จึงสนับสนุนให้อาลี ซึ่งเป็นบุตรเขยและลูกพี่ลูกน้องของศาสดามุฮัมมัดเป็นกาลิบองค์แรก และให้ความสำคัญกับอิหม่ามที่สืบเชื้อสายจากศาสดามุฮัมมัดเป็นพิเศษ ผู้สนับสนุนแนวความคิดนี้ต่อมาได้กลายเป็นผู้ที่นับถือนิกายชีอะห์ คำว่าซุนนี แปลว่าผู้ปฏิบัติตามคำสอนของศาสดา ส่วนชีอะห์มาจากคำว่าชีอะห์อาลี ซึ่งแปลว่าผู้สนับสนุนอาลี ชาวชีอะห์ยังเชื่อด้วยว่าในอนาคตจะมีนบีที่พระเจ้าส่งมาเพื่อนำสันติภาพและความยุติธรรมมาสู่โลกมนุษย์ ชาวซุนนีที่เคร่งครัดกับแนวคิดซุนนีดั้งเดิม มักปฏิเสธแนวคิดนี้ แต่มีชาวซุนนีอีกจำนวนมากก็รับเอาแนวคิดนี้มาเช่นเดียวกัน ในด้านพิธีกรรม ชีอะห์เชื่อในการแสวงบุญตามศาสนสถาน ที่บูชาอิหม่าม ที่สืบเชื้อสายมาจากศาสดามุฮัมมัด แต่ชาวซุนนีจำนวนมากโดยเฉพาะที่นับถือนิกายวะฮาบี เชื่อว่าประเพณีนี้ขัดแย้งกับหลักอิสลาม ที่กำหนดให้บูชาพระเจ้าและศาสดาเท่านั้น ทุกปีชาวชีอะห์จะจัดงานวันอาชูรา หรือวันรำลึกวันพลีชีพของฮุเซนอิดอาลี ในงานวันนี้จะไม่ใช่วันเฉลิมฉลอง เพราะชาวชีอะห์ถือเป็นวันโศกเศร้า ในวันสำคัญนี้มักมีผู้ทรมานตนเองโชว์ โดยทุบหน้าอกตัวเอง ใช้แส้ฟาดตัวเอง เพื่อรำลึกถึงความทุกข์ทรมานของฮุเซน และยังมีการอ่านคัมภีร์และเอกสารเกี่ยวกับฮุเซนด้วย ในขณะที่ชาวมุสลิมทั้งหลายต่างเชื่อว่านครเมกะ นครเมดินะ และกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ แต่ชาวชีอะห์ยังเชื่อว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์ยังมีอีกสองเมือง คือเมืองนาจาฟ และเมืองกันบาราในประเทศอิรัก ปัจจุบันทั่วโลกมีผู้นับถืออิสลามประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลก มีมุสลิมที่นับถือนิกายซุนนี แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมุสลิมที่นับถือนิกายชีอะห์ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
หลักศรัทธาหกประการและหลักปฏิบัติห้าประการ ผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องเชื่อหรือศรัทธาหกประการดังนี้ หนึ่ง ศรัทธาในอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือเชื่อว่าในสากลโลกมีอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เดียวเท่านั้น สอง ศรัทธาในมลาอิกะฮ์ทูตสวรรค์ มลาอิกะฮ์คือผู้รับใช้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสามารถแปลงร่างได้ตามบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทูตสวรรค์มีจำนวนมากและมีหน้าที่ต่างๆกัน มุสลิมจะต้องถือว่ามลาอิกะฮ์มีจริง จะได้ประกอบแต่ความดีละเว้นความชั่ว สาม ศรัทธาในคัมภีร์แห่งพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชาวมุสลิมนับถือคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีถ้อยคำที่แท้จริงของพระผู้เป็นเจ้า เป็นโองการสวรรค์ที่ประทานให้แก่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นคัมภีร์สุดท้ายของโลก จะไม่มีคัมภีร์อื่นต่อไป นอกจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้ว มุสลิมจะต้องศรัทธาในคัมภีร์เดิมว่าศาสดาก่อนหน้านี้ได้รับจากพระเจ้าจริง แต่บัดนี้คัมภีร์ฉบับนั้นๆได้สูญหายไปแล้ว คงเหลือแค่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเท่านั้นยังอยู่ในรูปเดิม สี่ ศรัทธาในบรรดาศาสนาทูต ศาสนาทูตเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงเลือกขึ้นมาเพื่อให้นำคำสอนของพระองค์มาประกาศแก่มนุษย์ มุสลิมเชื่อว่าท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นศาสดาองค์สุดท้าย ซึ่งพระเจ้าได้ประทานคัมภีร์ที่สมบูรณ์ที่สุด และเล่มสุดท้ายมาให้ อย่างไรก็ตามมุสลิมต้องศรัทธาในศาสดาทุกพระองค์ ซึ่งมหาคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวไว้ว่าทั้งหมดมี ยี่สิบห้า พระองค์ ห้า ศรัทธาในวันพิพากษาโลก ในวันนี้โลกเราจะถึงแก่การอวสาน มนุษย์ทั้งปวงรวมถึงผู้ที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาอีก เพื่อมารับคำตัดสินให้ไปสู่สุคติ หรือทุคติ หรือวันสิ้นโลก คือผู้ที่ทำความดีย่อมไปสวรรค์ และผู้ทำชั่วย่อมไปนรก หก ศรัทธาในกฎของสภาวะของพระเจ้า เชื่อว่าเหตุการณ์ทุกชนิดล้วนเป็นไปตามพระประสงค์ แม้ชีวิตของมนุษย์แต่ละคนก็เป็นไปตามลิขิตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ในการกำหนดคุณและโทษ
أشهد أن لا.
หลักปฏิบัติห้าประการดังนี้ หนึ่ง การปฏิญาณตน หัวใจของศาสนาอิสลาม คือการยอมรับว่ามีพระเจ้าองค์เดียว มุสลิมต้องศรัทธาในเรื่องนี้ และต้องกล่าวกาลิมะซาฮาดะห์ คำกล่าวว่า อัชฮะดออัลลา อิลาฮาอาอิลิฮา ฮัลเลอ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัช รอซุลุสลอ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลเลาะห์ ท่านนบีมูฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ ซึ่งต้องปฏิญาณ พระเจ้าทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นสิ่งที่มุสลิมจะต้องปฏิบัติ ผู้ใดละทิ้งก็ไม่ใช่มุสลิม การละหมาดเป็นการช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ หนักแน่น มั่นคง และอดทนในการทำความดี การละหมาดนั้นปฏิบัติกันวันละห้าเวลา คือ เวลาย่ำรุ่ง เวลากลางวัน เวลาเย็น เวลาพลบค่ำ และเวลากลางคืน การละหมาดจะต้องชำระร่างกายให้สะอาดและสำรวมจิตใจให้สงบ สาม การถือศีลอด หมายถึง การละเว้น การยับยั้งความชั่วต่างๆ ที่เกิดจากอารมณ์ใฝ่ต่ำ ในทางศาสนาหมายถึง การละเว้นการบริโภคอาหาร เครื่องดื่ม การร่วมสังวาส การพูดปด นินทา ยุยง พูดเหลวไหล ไร้สาระ เว้นจากการประพฤติชั่วทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก เป็นการฝึกให้ร่างกายมีความอดทน เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ เป็นการควบคุมตนให้พ้นจากอำนาจใฝ่ต่ำ ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ ซึ่งในหนึ่งปีจะถือศีลอดหนึ่งเดือนเรียกว่าเดือนรอมฎอน สี่ การบริจาคซะกาต มุสลิมที่มีฐานะพอสมควรจะต้องบริจาคทานแก่คนขัดสน ยิ่งมีมากก็ต้องบริจาคมาก คือประมาณร้อยละ สองจุดห้า ของทรัพย์สินและรายได้ของตน ทั้งนี้เพื่อขัดเกลาจิตใจให้สะอาด ลดความตระหนี่และความเห็นแก่ตัวลง ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์ มุสลิมที่มีสุขภาพแข็งแรง มีทุนรอนพอสมควร จะต้องเดินทางไปประกอบศาสนกิจที่เรียกว่าไปทำพิธีฮัจญ์ ณ วิหารกะบะฮ์ นครเมกกะ ที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะมีพิธีฮัจญ์ปีละหนึ่งครั้ง